และสัญญาที่หนึ่งที่เราเรียกกันว่ารูปสัญญา รูปะก็คือการตั้งอยู่ ที่มีรูปร่างหน้าตานี่แหละเขาเรียกว่ารูปสัญญา สัญญานี้จะเกิดขึ้น สัตว์ก็มีสัญญาแบบนี้ มนุษย์ก็มีสัญญาแบบนี้ รูปสัญญา ถ้ามีรูปคือมีทุกข์เหมือนกันไหม เหมือนกัน ระหว่างสัตว์ต่างๆก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหมือนกัน เห็นไหม อ่า สุขะทุกขังอัตถติคาทติติ เป็นอัตตา สภาวะใดที่ กินเคี้ยวกลืนอยู่กับสุขและทุกข์ สภาวะนั้นชื่อว่า อัตตา แปลว่าตัวตนก็คือรูปนั่นเองนะโยม ข้อที่สองที่เราเรียกกันว่าชีวิต สัญญา ชีวิตสัญญาชีวิตเนี่ยถ้ามีรูปก็คือมีชีวิต เรื่องของเรื่องอันนี้เป็นเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกันถ้ามีชีวิตคือมีรูปถ้ามีรูปก็คือมีชีวิตดังนั้นชีวิตของเรามันต้องไปอิงอาศัยอยู่กับรูปนั่นเองนะแปลว่าการตั้งอยู่ชีวิตเหล่านี้แหละ ชีวิตสัญญาสัญญาก็คือชีวิตดังนั้นก็คือสัตว์ก็มีชีวิต มนุษย์ก็มีชีวิตเหมือนกัน สาม อาหารสัญญา อาหารสัญญาก็คืออาหารบริโภค อาหารบริโภคตรงนี้นะโยม เรียกว่าสัพเพสัตตาอาหารติทิกา สัตว์ทั้งหลายอยู่ได้ก็เพราะอาหารดังนั้นคำว่าอาหารตรงเนี้ยมันเป็น อ่าเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงชีพของชีวิตสัตว์และชีวิตมนุษย์ดังนั้นสัตว์เขาก็ต้องการอาหาร มนุษย์ก็ต้องการอาหารเช่นกัน ดังนั้นสัญญาข้อที่สามคือที่เราเรียกกันว่าอาหารสัญญาเป็นสัญญาที่ปรากฏขึ้นสำหรับสัตว์และมนุษย์ ดังนั้นสัญญาสองสัญญานี้จะปรากฏขึ้น ทั้งสองอย่าง คือจะปรากฏ ขึ้นกับสัตว์และมนุษย์นั่นเองนะโยม เมื่อวันใดที่ไม่มีอาหารดำรงชีพวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเดสมอลเล่แน่นอนนะโยมอ่า ดังนั้นอาหารอาหารสัญญาเป็นข้อที่สาม ก็ผ่านไปแล้วนะโยมนะ ข้อที่สี่ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กามสัญญา กามสัญญาเนี่ยก็คือความทะยานยากในกามนะโยม ไม่ว่าจะเป็นกามภพรูปภพอรูปภพก็ตามหรือจะบริโภคในกามเนี่ยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังนั้นระหว่างสัตว์กับระหว่างมนุษย์ก็มีสัญญานี่เหมือนกัน มีสัญญานี่เหมือนกันโยม สัตว์ก็มีความต้องการ ความต้องการความทะยานยาก เช่นมนุษย์เห็น คนหล่อก็ว่าหล่ออยากได้เห็นสาวสวยก็ว่าสวยก็อยากได้สัตว์ก็เหมือนกันก็มีหลักในลักษณะนี้เหมือนกันโยม ดังนั้นสัญญานี่เรียกว่ากามสัญญา นะ กามสัญญาคือความทะยานยากทั้งหลายเนี่ยจะปรากฏขึ้นใน สัตว์และก็จะปรากฏขึ้นในมนุษย์เหมือนกัน จากรูปสัญญาชีวิตสัญญาอาหารสัญญาและกามสัญญาทั้งสี่ข้อนี้ จะปรากฏขึ้น กับสัตว์และมนุษย์มีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ทำไมพระศาสดาท่านบอกว่า ระหว่างสัตว์กับมนุษย์มีข้อแตกต่างกัน เพราะมีสัญญาข้อที่ห้าโยมซึ่งสัตว์เดรัจฉานไม่มีแต่มนุษย์มี ก็เลยระหว่างมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานแตกต่างกันแค่นิดเดียว ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ ได้ฟัง แล้วเข้าใจ นำเอาสิ่งเหล่านี้ ไปประพฤติปฏิบัติไปดำเนิน ชีวิต มันจะจะไม่ถูกกล่าวหานะโยมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ถูกใคร ถูกใครกล่าวหาว่าโอ้ย ทำตัวเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไม่รู้นี่โยมมันจะมีปัญหา ปัญหาตรงที่ว่าเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปแล้วเนี่ย มีความผิดพลาด เออมีความผิดพลาดเราทำเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ก็เลยถูกคนอื่นตำหนิว่าเราเนี่ย เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเพราะเราไม่รู้หน้าที่ของตัวเองไม่รู้สัญญาของตัวเอง ดังนั้นสัญญาข้อที่ห้าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าธรรมสัญญา สัญญาข้อที่ห้าซึ่งไม่ปรากฏอยู่กับสัตว์นะโยมแต่จะปรากฏอยู่ที่มนุษย์ นี่ ดังนั้นสัญญาข้อที่ห้าสำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์นะโยม มนุษย์เราเนี่ยมีความแตกต่างจากสัตว์อื่นๆก็เพราะมีธรรมสัญญานี้ละโยม ธรรมสัญญาคืออะไรธรรมสัญญาคือเป็นบุคคลที่รู้ บนรู้คนรู้โทษรู้สูงรู้ต่ำรู้ดำรู้ขาวรู้โทษรู้ไม่ เป็นโทษรู้ประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะ ธรรมสัญญาตัวนี้